ไปกระโดดชื่อนี้สืบชนะ สุขสำราญบริการแกหมอ ศิลปินจากเมืองจังหวัดมหาสารคามหมอลำเตกระ มาแล้วนะพี่น้อง
ลงมาเร็วแต่จ้า
พ่อไปแต่งหน้าก่อน ยายไหม
คนเยอะไหม
กำลังถ่ายครับ บ๊ายบาย
แม่ติดไมค์ก่อนนะ
ทียุงไว้แม่
ตียุงไหมแม่นึกว่าไม้ตียุง
กระจกไม่ใช่ไม้ตียุง
ฉลาด
ง่วงไหมง่วงไหมครับ
ไม่ง่วงหรอก
ไม่ง่วงหรอกโอเคทำได้
พลอยทำได้
โอเค เจมส์ไหม
แม่ ไปไหม
ทางนี้ค่ะ ขอส่องกระจกหน่อยได้ไหม หนูชื่อน้อง
แม่จ๋าแม่จ๋า
เชื่อแม่ลูกเชื่อแม่ลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้โห
แม่จ๋าแม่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  แม่จ๋า แม่จ๋า ไปเข้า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 ไป
เต้า เต้าเด้าดา โจ๊ะจริงจริง ไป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 
ยาย
ไปจูงมือพ่อด้วยค่ะ
เออพ่อลุง จูงมือพ่อเอาเพชรจูงมือแม่ จูงแม่โอเค
ยายแตนไปไหน มามา
พลอยรอพ่อด้วย
ยังอยู่เนี่ย
มามามา
เข้าไปตรงไหนอ่ะ
ประตูอยู่ตรงนี้
เอาเหรอ
เข้าตรงนี้ก็ได้ มามามาตรงนี้ลูกมา มามามา
ยายอยู่ข้างในยายอยู่ข้างใน
นี่
อยู่ข้างในแล้วอยู่ข้างในรถนู้นแล้ว
เราเห็นนี่อย่าง ออกมา ล็อก
มาแล้ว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 
ไม่ไม่ถ้าเขาถ้าเขาง่วงเขาจะประมาณนี้
แอนไงจ๋าพี่รับนี้สคริปต์ก่อน
นี่ค่ะ